くまで離さない。
เลน พี่สาวของโทกะและเทนกะ ผู้มีพลังทูตสวรรค์ซามาเอล ที่มีความสามารถในการขออะไรก็ได้ทุกอย่าง
Yo te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave. Báilame en el tubo. Suave.
โปรดมองเข้าไปที่ใจของฉัน มองผ่านภาพลวงที่ใครคิดกัน ฉันคือใคร ฉันคือใคร คนที่ไม่ใช่คนนั้นใต้ภาพสวยงามที่ใครว่าฝันมีเพียงหัวใจที่มันบอก